ไอ้เจ้า มึงไม่มีที่นั่งแล้วใช่ไหม หืมมึงต้องมานั่งตรงเนี้ยมันเป็นยังไงหืม ไอ้เจ้า ไปนั่งที่อื่น ไอ้ไม่เล่น ลงไป เดี๋ยวมันทำดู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 มันดูมัน มันดื้อนะจับพุงมันจับพุงมันนะจับพุงมันนะจับพุงมันนะหืม หืมมันจับพุงมันนะหืม หักคอแม่ง หักคอแม่งแล้วเนี่ยเสื้อโป๊มาแล้วเนี่ยหักคอให้เจ้ามันตายไปแล้ว ไอ้เจ้ามันตายแล้ว เดี๋ยวไอ้เจ้าโอ๊ยไอ้เจ้าเจ็บกัดหน้าไหม ยังมีที่เล่นตั้งเยอะแยะต้องต้องมาเล่นตรงนี้ เจ้าดื้อ ดูดูดูมันทำ ดูมัน ฟันก็เจ็บ ดูมันดูมันงับมันเอางับคอมันงับแม่งงับคอแม่ง งับคอเจ้าเนี่ยงับคอเจ้าให้แม่งนอนเนี่ย ไปแล้ว ไม่ไปดีกว่า ไปดีกว่า